เออ
You can see the writing on the pavement.
เอาดิ วะจะสักตอนไหนกันเชียววะฮะ
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
เอาดิวะมันสักตอนไหนกัน เชียว
Always, they need a new replacement.
เอาเรื่องจัด
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ต่อยล้าไปดิโหเอ้
Call it suicide of the older generation.
ย
What keeps you up at night, yeah?
ต่อยไป ดิอ่ะปิดเลย
Make all the demons quiet, yeah.
อย่างนี้ผิดเลยปิดกล่องเลยครับ
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
เอ้ ยเอา เรื่องเอาเรื่อง
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
จะมีนึกว่า ความน่าจะเป็นนะผม
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation.
เฮ้ยโอ้ไม่
We control the airwaves, no negotiation.
เอาเขาน้ำมันล้อม เลย
I refuse to think we need saving.
โอ้เรื่อง โอ้เขาโอนมาเนี่ย
Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
โอ้โหติดได้อีกรอบ นึง
We were built to thrive, yeah.
อ้าวเขาต่อกระตุก
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยหลังหูสแกง กดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ขึ้นทักสูพีมได้อะต้องแรงไหนคนถึงจะแบบว่ายอมรับกันนะ เออ เอาดิวะมันจะสักตอนไหนกันเชียววะฮะ เอาดิวะมันจะสักตอนไหนกันเชียวเอาเรื่องจัด ต่อยล้าไปดิโหเอ้ยไม่เอาเลยอ่ะลงมาหน่อยโหระดับนี้ solo queue ไปเลยน้องไม่ต้องไปเรียกร้องหรอกเชื่อพี่ เป็นไงอย่าให้หัวจริงแค่นั้นแหละและมวยไทยของจริง ของจริงไม่ติงนังครับผมเอาเรื่อง เอ้ยเอาดิ เอ้ยต่อยเลยต่อยเลย เอาดิต่อยอ่ะต่อยหมดไม่สนลูกใครอ่ะ ผมโถมไปดีกว่าผมโถมไปดีกว่า ต่อยไปดิโดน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  เจอเจอเจอผมต่อยไปดิ เฮ้ยชิบหายละ หุยโอ้โหมันไหลตามอ่ะ หมอนี่ไม่ธรรมดาอันตีมันหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่ ไม่จริง เราแพ้ไปได้ไง อ่ะ โหตัวตึงว่ะ skin โคตรเท่เลยอ่ะ คุรุโกะโนบาสเกตเจ skin เท่จัด ต่อยไปดิอ่ะปิดเลยอย่างนี้ปิดเลยปิดกล่องเลยครับ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง คนอะไรมันโหดขนาดนี้วะโทษที เฮ้ยเฮ้ยสตันโอ้โหเอ้ยกำลังจะโชว์โหดแล้วไม่ได้คิวด้วยชีวิตมาริโป้จังหวะนี้เปิด ultimate skill พยายามจะเล่นโอ้โหเหมือนจะชนะทางแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ขนาดมันยังไม่ปรับใหม่นะทุกคนถ้าริโป้ปรับใหม่มาบอกเลยนะว่าเอาเรื่องเขาโอ๊ตเล่นอย่างตึงแน่นอน เอาเรื่องเขาโอ๊ตอ้ายอินโหเอาเรื่องไงวะแม่งยิงไปตีเดินให้ป้อมตีอยู่เลยอะไรวะ เอามาน้อง เออเออเอาเอาเรื่องแล้วต่อเนื่องเลยเหรอเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย แปลกๆละ <coughs> เขาว่ามันจะแย่งซีเรากันไปทุกคนสี่ศูนย์หนึ่งไม่เป็นไรมัน assist มัน assist แค่หนึ่งเรามีผลอยู่มี เรามีเรียกว่ามีความว่าจะเป็นเดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวมันนะ เฮ้ยโอ้ไม่ เอาเขาทำมันล้อมเลย โอ้เรื่องโอ้เขาโอดมัน นี่มันก็ เอ็ม วี พี ดี แม่งเอ้ยใครก็ได้หยุดมันที หยุดมันทีเออหยุดมันด้วยการสลาดคีป <laughs> เอาเอาเรื่องเอาเรื่องเขาโอติดวาร์ปแล้วว่ะแล้วก็โดน ulti ล่อโบ๊ะหายตายเลย เอาเรื่องอ่ะโดนโดนนี้โดน ulti ยัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอีเชี่ยมันแปลกๆละ ใครก็ได้หยุดมันทีขอร้อง <coughs> มันเกินควบคุมแล้วคาฟก้า ฮิโนมาริคาฟก้า แต่เย็นฮิโนมาริคาฟก้า โดนอะไรวะเนี่ยฮิวหน่อยครับ โอเคฮิว ถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเมื่อกี้เป็นการพีชีพเพื่อชาติที่ดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยเห็นมาเลย เป็นการเข้าทำอย่างสุดความสามารถที่หล่อเท่มาก ถึงแม้จะไม่ได้คิวแต่ก็ได้ใจเพื่อนพ้องของเรา เย็ดเอาเรื่อง <coughs> มันหิวนิดเดียวไอ้เข้าโอ๊ต <laughs> มันหิวแค่ตอนแรกไม่ใช่เหรอวะ เอาวะเอาเรื่องเออเอาเรื่องว่ะฟรีฟรีฟรี นิมิโนะครับก็นี่เอาเรื่องจัด <coughs> ขออนุญาตโชว์ตึงเลยนะครับผมขออนุญาตเลยนะฮะ นี่เพิ่ง stream เจ็บคอแล้วตอนนี้ มันใหม่แล้วทุกคนมันขี่เรือมาอีกแล้ว เพื่อนได้ dark แล้วโอเคสวย เฟรนมันหงำผมจริงฟาเรนมันหงำผมจริง โอ้โห ulti ได้อีกรอบนึง สวยเลยน้องโอ้โห ulti ได้รีได้เร็วมากเลย แต่พลังงานผมหมดแล้วตอนเนี้ยต้องต่อยเคนให้โดนก่อนทีนึง เพื่อสะสมพลังงานใหม่อีกรอบนึง ฮิมิโนะคาฟ้าพร้อม ออกเดินทางแล้วครับนี่เอาเรื่อง อ้าวก็ต่อกระตุก เพิ่งเห็นว่ามันกระตุกโอ้เมื่อกี้นี่ผมทำโคตรสวยอ่ะทุกคน จอมันกระตุก ผมแบบเก็บ mega kill แต่มันเก็บภาพไม่ได้ดูดิ จอค้างใช่ครับผมโอ้